นะครับ ข้อ 4 นะครับ เขาให้วงกลมรอบคำศัพท์ในครอบครัวนะครับ F นะครับ father พ่อ B brother พี่ชายน้องชาย grandmother ย่ายาย sister พี่สาวน้องสาว mother แม่ grandfather ปู่ตานะครับมาดูข้อ D นะครับ อ่านก่อนนะครับ whose แปลว่าใคร is เป็นอยู่คือ your คุณท่าน yes ใช่ my ของฉัน ให้เอาคำเหล่านี้มาเติมนะครับ ข้อ 1 is that จุดจุด sister นั่นคือพี่สาวของคุณใช่ไหม No, it isn't ไม่ ไม่ใช่ ของคุณ พี่สาวของคุณใช่ไหม ต้องเป็น your นะครับ your is that your sister ข้อ 2 จุดจุดจุด that is my father อ๋อน่ะพ่อของฉัน แสดงว่าเขาต้องถามบุคคลใช่ไหมครับอ๋อนู่นใครอ่ะ ต้องใช้ whose W ใหญ่นะครับ เพราะว่าขึ้นต้นประโยคนะครับ who's that ข้อ 3 who's this เออ นี่ใครอ่ะ is จุดจุด brother อ๋อ เนี่ย พี่ชายของฉันเอง ของฉันใช้ my นะครับ ข้อ 4 จุดจุด that your mother นั่นใช่แม่ของคุณไหม Yes, it is ใช่ ขึ้นต้นด้วย is นะครับ เหมือนกับข้อ 1 นะครับ is that ข้อ 5 is that your grandmother นั่นใช่คุณย่าคุณยายคุณไหม จุดจุด it is ใช่ก็คือ yes นะครับ